กำลังจะผัดใช่ไหมครับ โอ้เดี๋ยวขอขโมยสูตรซะเลย
นิมนต์เลยนะครับกราบนิมนต์เลยครับ
<laughs>
ครับขอประกาศนะครับถึง พระเดชพระคุณพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ พระคุณเจ้าที่ไม่ได้รับนิมนต์ท่านนิมนต์ไว้นะครับ
นี่
ขอได้โปรด ขึ้นสู่อาสนะบนศาลา ด้วยครับ
โอ้
ครับกราบนิมนต์ครับชุด ชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้ายตาม ตามรายรายนามที่ยื่นมาจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
<laughs> อ่าเดี๋ยวถ่ายครับตอนใส่ไข่ด้วย
กราบนิมนต์เลยนะครับทั้งพระภิกษุและสามเณรนะครับกราบนิมนต์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งพระภิกษุและสามเณรนะครับ
นี่ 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 นี่
ขอโอกาสนี้ประกาศอีกครั้งครับขอเป็นท่านพระเดชพระคุณพุทธคุณได้ให้ประกาศถึง
นี่ <laughs>
ท่านผู้พี่น้อง
สั่งไว้กี่จานคะ
เกียรติที่เคารพทุกท่านครับเป็นจำนวนนิดหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ประเคนของเลยในวันนี้นะครับที่มา
เอากี่จานลูก
ในวันนี้เรายังไม่ได้ ประเคนของเลยนะครับยังไม่ได้เป็นตัวแทนของพวกเราประเคนของก็
นี่
นอกจากนี้นะครับผมขอเป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณนะครับกราบเรียนเชิญท่านนะครับมาทอดผ้า บังสุกุลนะครับอ่าผมไม่รู้จะเลือกใครก่อนนะครับก็กราบเรียนเชิญทุกคนเลยนะครับพวกเรานะครับรวมกัน อ่าสาธุสาธุครับผม ขอท่านเจ้าคุณ อ่ะกราบนิมนต์ท่านเจ้าคุณนะครับกราบเรียนเชิญท่านรองสักครั้งครับท่านรองปัญญาครับ ท่านรองปัญญาครับท่านนายอำเภอครับท่านผู้มีเกียรติครับท่าน เชิญครับเชิญเชิญนะครับท่านเจ้าคุณเป็นตัวแทนจาก สาธุสาธุสาธุ
อ่ายก
เชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับข้างหลังก็เชิญเลยนะครับเชิญเลย
คุณแม่ครัวชื่ออะไรครับ
ชื่อเล็กค่ะ
ชื่อเล็กมีร้านอยู่ประจำ
ท่าน
มีค่ะร้านไอ้น้อยอยู่ที่วัด
มีอยู่ที่ไหน
ก็
ไชโยค่ะ
วัดไชโยนะครับ
ค่ะ
อร่อยมากเจ้านี้มาทุกปีนะครับใครสนใจก็ติดตามไปรับประทานได้ที่วัดไชโย
ขอนิมนต์ครับไอ้น้อย Pacherat ครับสาธุขอโทษนะครับผมขอโทษครับพอดีเรื่องภาษา
ค่ะร้านไอ้น้อยผัดไทยกุ้งสด
นี่ร้านไอ้น้อยผัดไทยกุ้งสดรับประกันความอร่อยครับ
อ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวมาเอาไปลง YouTube
กราบนิมนต์ท่านได้พิจารณาครับ
โอเคเอ๊ะ ทำไมไม่หยุดล่ะเออ
ได้ค่ะ
อ่า